จะมีกับแม่บัวซอนนะซอได้ นะทำนองบักเกาบักกาง นะ ผมกับวันนี้ยืนไม้ไม่ผมกับผมไปไม่เป็น
อ้าว
เป็นเดิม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 เดี๋ยวทำให้ปีดู
เขาเป็นด็อกเตอร์แล้วนะ
มันด็อกอย่างอื่น เนี่ยซอที่เราฟังทุกวันเนี่ยคือซอสมัยพัฒนามาแล้ว แต่ซอที่คุณแม่บัวซอนแต่ซอเห็นสักกรรมเนี่ยทำนองที่ปะเกาปะกางนั่นหมายถึงไม่ได้เก่าเกินไปจนโบราณกาล ไม่ได้ใหม่เกินไปในปัจจุบันนี้ แต่ซอนี่เกิดในสมัยสงครามโลกโดนแบบประมาณนั้นนะเป็นทำนองซอที่บอนนิยมซอแล้วในปัจจุบันไปตามเวทีจะบาหันเลยแต่ผู้ที่ยังคงรักษาและสอนลูกศิษย์ลูกหาอยู่แม่ครูบัวซอนทำนองที่บะเกาบะกางที่เขาจะมาหาว่าทำนองบะเกาบะกางเนี่ยมันสโลลี่มากๆและมันคือต้นแบบแห่งซอทำนองจะปลูกละไม้ในปัจจุบันนะมันคือต้นแบบของซอทำนองละไม้ในปัจจุบันและเปิดจะซอแบบจ้าจ้า
ถ้าบ่มีทำนองละไม้มันจะเป็นเสียงจะปุ๊หมดนะเจ้า
ครับผมเสียงจะอ่อนเสียงจะอ่อนตลอดครับ
เราตั้งแต่เริ่มต้นจนพอไปแถว วันค่ำก็จะซ้อนทำนองจะปุ๊หมด
ครับผม
จะปีเฮาได้ก่อน กดหน้าหาหมอ
ทำนองบะเกาบะกาง
ลองอีรถตุ๊เต้แม่ฟังกันมั้ง
เนี่ย เขาบริขึ้นว่าจะปีเป็นอย่างเป้าประจ้าง เพราะมันมาเก้า อีกครับ
เพราะบะหมี่ไผ่ซอ
บะหมี่ไผ่สอน
ฉะนั้นตั้งพะเยานี่ไผ่ซอได้พ่อลูก ก็ได้จะโคน ปกเสงี่ยมได้เอาปกเสงี่ยมเชอะ
มาฟังซิว่าเป็นยังไงซอมาเก้าปากกลางอันนี้หายไปแล้วเริ่มหายไปนะครับเราจะเริ่มฟังมันหายขึ้นอย่าง ไม่นี่นะแต่นี่แค่เอามีดเข้าโต๊ะ
มันยังจะมีจะแตงเข้าไปในนี้
เอาเปิดถึงละ เอาหนังว่าเขาห้ามแบบนี้กันมันจะได้ไหมนี่ หมดบ้านหมดเมืองพะเยาไปมีสองตัวนี่เลย
เออ
อุ้ยแต่
โอ้บอกหันแล้ว
เนี่ยวันพุธวันเจ้าก็จะเปลี่ยนไม้ใหม่ให้ผู้หันพ่อเลยนะบัดเจมาเปลี่ยนผู้เล่นมาได้
แบบนี้ แม่ลองนำนะครับ แม่ลองนำนะครับสักก่อนเนาะ มวนหมู่เขาในสนอนี้ไกจากฟังตกไปแม่น้ำแม่น้ำคงคา เคาะหน้าเคาะหลังอย่ามาระวังอยู่ท่า ตั้งหน้าจุงหลี เป็น นาที่แด ได้แดได้ นะ
เอามันบ่ได้ยินสักกำ
อันนี้นี่เป็นการทดสอบภูมิปัญญาอันนี้แม่ครูเก้ามันนั่งได้ผมเห็นโดนสักบท ครับผม
สมมติว่าไม่เนาะ มวน หมู่ก็ ได้สะดอกหนี ไกล จากทาง ตกไปแม่น้ำแม่น้ำคงคา เคาะหน้าเคาะหลังอย่ามาละวังอยู่ทา ตั้งหน้าจุงหลีกเว้น เนอไอ้ต้องเอีย ไปเรียนซออยู่เชียงใหม่แต่ก่อน
จะไปประมาณนี้
พ่อครูสอนเนอะ ก่อนสีมาแต่เขาแค่
อันนี้เนี่ยนี่ลองสักบท
ก็ถือว่า ยังสุดยอดอยู่
ยังจำได้ทำนองอยู่
ถึงว่าเต็มร้อยก็ได้อยู่75เจ้า ซอปากกานี่มันจะจ้านะเจ้า จะน่าจะต้องใช้พลังเสียงเพื่อยืดเสียงไปหา
ทดสอบไม่นอไม่ทดสอบ ทดสอบ มาฟังเราเลย มันมีสายให้อย่าแควนหน่อย ทดสอบ เนาะจริงๆไหมนี้มันกับนี้มันจะเก็บมันยังหยังก็บอกว่านะเนาะ ตาย กันเขาอายเท่าเป่ากลัวตาย สู้เอ่ยกลัวสงครามจะเกิดกลัวระเบิดทำลายกลัวดับจิตตายบ่อันนานไหน แถมซ้ำ อันนี้ไปรอดแล้วแม่
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วเนาะถูกแล้วเนาะปรบมือหน่อยนะเปิดอุตสาห์ไปถูก
อันนี้ไม่ได้กึ่งเดียวอ่ะจะบอกเอามาโจ๊กอ่ะ
เดี๋ยวพักต่อไปไปไง
ฮะ
คุณแม่ยอมต่อ
ยัง คำมา ยังบ่ลาจากกัน มันมีเสียง
คำมาแล้วหมายอย่าปา กันยัน มาเมื่อตะวันมันยังมาปานคำเจ้า
คำล้ำกับว่าคำเจ้าแย่หมอ คำบอกคำเจ้ากับเจ้า แยกกันมาได้อ่ะ
คำลำ เนี่ยสาเหตุที่มันมาซ้อมมันจ้างซ้อมมันจะตายด้วย นะ ถ้าหลุดแม่ครูบัวซอนนี่มีกี่ท่าน
ต้องเก็บลมไว้นักๆถ้าลมหายใจเขาปอเขาก็ไปบ่ได้นะเจ้าฉะนั้น
นะ เป็นซอทำนองพิเศษ
เสียงก็จะบ่เฮือมันขาดมันจะม้วนอยู่ตรงนี้
ใครมันแน่ใจ
แล้วจะจวนปอกแข็ง ปงสัน จะลอนคำ ยาวยาว บักเป้าบ้านห่าง กอยใบ หน้าอก หน้าใจ จะลาจากตัวปี อายอะไร หา จิน ลำนา
อันนี้คือความงามโอเคเพิ่มมาเลยครับ อันใดที่มันงามๆเนี่ยแล้วมันยากเขาเอามันสั้นๆเนี่ยนะ คนเรามันนิสัยเป็นอย่าง จังหวัดเชียงใหม่ชื่อนพบุรีศรีนครพิงค์ราชธานีล้านนามหานครเชียงใหม่มันยาวอ่ะนครพิงค์ก็ยาวอยู่เชียงใหม่จบเนาะแต่ว่าพะเยาภูกามยาวภูกามยาว มันยาวเลยพะเยาก็พอเลยพะเยาก็พอเลยนะ ดังนั้นมันหายถ้าทุกคนที่ฟังในวันนี้ฟังแล้วก็ได้ว่านี่คือซอที่สำคัญและมันกำลังหายบ่มีคนสืบทอดน่าเสียดายที่แม่ครูบัวซอนมาสาธิตตรงนี้แล้วมันหลวดหายถ้าแม่บัวซอนตรงนี้ไปเนี่ยตายไปเนี่ยหายแสบ จบ
ฝากกับหมู่พ่อครูแม่ครูกะ
นะฝากพ่อครูแม่ครูจะรวดวันนี้ด้วยครับผม
เสียงปีก็ ช่วยกันฝึกคือว่าได้
ครับผม
เอาไว้เป็นของคู่บ้านคู่เมืองอยู่ถึงเขาบอกมาเป็นอาชีพเขาก็ยังมันยังมีอยู่ในตำรับอยู่ตำรับตำรา เจ้า
ครับผม พวกเราเป็นอย่างซอถึงหายไป นะวันเนี้ยคนที่นั่งอยู่เห็นนี่ที่อาจารย์เป็นทีมปอดเป็นคนจัดรายการวิทยุ คือบอกครูแม่ครูฟังด้วย เนี่ยอย่างเวลาเขาซอมันไปฮิตติดชาติ มันบอกมีคนฟังละออนรุ่นนี้มันนั่งอยู่สองหน้าเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร เขานี่หักเกื้อมาซอเขานี่ม่วนอ่ะผมก็เกื้อมาซอมาเหมือนกันมันมาโดนใจไอ้คนนี้เลย ถ้าไอ้คนนี้ผมฟังเนี่ยมันจะตายไปเพราะคนรุ่นเนี่ย หมดไปเนี่ย จริงๆถ้าไอ้คนนี้มันสนใจขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นการสื่อสารที่แท้จริงพอเจออาจารย์พินเรามาว่าซอเนี่ยเป็นอย่างมันถึงอยู่เป็นอย่างมันถึงไปซออย่างใดคือคนสนใจครับผม
เจ้า ซอสำหรับละออน อย่าบ่น่าสนใจ จะเป็นที่น่าสนใจของคนสูงอายุ เต่าตีจัดรายการวิทยุมานะเจ้า พอจัดใหม่ๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าคนเฒ่าเปิ่นโหยหา โหยหาซอ แล้วตอนนี้นี่ จะมีเสียงตอบรับเข้ามา จะเป็นจ้อยเป็นซอจากตี คนแก่นะเจ้าซอเข้ามาเดี๋ยวนี้เป็นละอ่อนแล้วเจ้า พอจัดไปได้สัก 4-5 ปีเนี่ย ก็จะมี สภาวัฒนธรรมของจังหวัดแพร่ แล้วก็มีวัดสูงเม่นเพิ่นจะมีประกวดซอในงานตางธรรมหนึ่งละแล้วก็จะมี นักเรียนนะบอกให้นักเรียนนะเจ้าอายุ15 16 ปีถึง18 ปีเนี่ย ไปประกวดซอนะเจ้า 2-3 ปีมาแล้วที่เพิ่นเริ่มมีการประกวดซอนะหรือแห่งที่นึงคือททท.ที่ถนนคนเดินนะเจ้าจะมีการประกวดซอ ทุกเดือนหรือว่าทุกปีส่วนใหญ่จะเป็นทุกเดือนแต่ที่วัดสูงเม่นนี่จะเป็นทุกปีนะเจ้า
ครับ
ละออนก็จะได้เกียรติบัตรนะเจ้าแล้วก็รู้สึกว่าปีหน้านี้จะมีถ้วยของพระเทศมา ความจริงแล้วคนพะเยา น่าภูมิใจที่สุดเลย เพราะมีโรงเรียนตีไปประกวดนอกแม่ตีไปประกวดและได้ที่หนึ่ง
จากอำเภอเทิงจะก็
ได้ถ้วยของ อำเภอเทิงโรงเรียนเทิงจะก็มาก็เจ้า
เทิงนี่เจียงไฮ้ก่อน
ตัวแทน เทิงนี่เจียงไฮ้หรือพะเยา
เทิงนี่เจียงไฮ้เจียงคำมีละออนเจียงคำ
แล้วโรงเรียนอะไรอย่างก็
วงร่องซ้อกันวงร่องซ้อเจียงคำก่อน
วงอะไรอย่างที่ได้เนี่ย
มีดอกซ้อจากเจียงคำ
ใจก่อน ตีไปนะตีได้หับไปหับตี กรุงเทพใจก่อน เนาะ โรงเรียนเจียงคำเนาะน่าจะได้ที่หนึ่ง
เจียงคำ
นะทุกวงแล้วมีแม่บัวซอนเป็นกรรมการตัว โรงเรียนของข้าเจ้านี่ยังได้เหรียญเงินนะเจ้าเหรียญเงินอันดับหนึ่งเพราะว่าเขาประกวดบ่มีแต่ประกวดซออย่างเดียวแต่มีดนตรีตัว นะเจ้ามีดนตรีตัว เพราะฉะนั้นนี่น่าภูมิใจที่สุดเลยเขาหันเขายังภูมิใจ นะเจ้าควรที่จะสืบสานและ ต่อยอดไปเพื่อได้นักที่สุด ที่นี่จะมาพูดถึงการจัดวิทยุ นะเจ้าการจัดวิทยุ